เอฟ ซี ไอ้เสมครับ ผมเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวสวน ปลูกยางปลูกมันนะครับ ไปซื้อที่อื่น เขาไม่ให้ซื้อรถเก๋งจริงไหมครับพี่ที่เกษตรกรซื้อรถเก๋งไม่ได้
เอฟ ซี ไอเสมแต่ว่าไปดูรถที่อื่น
ครับผม ไปดูมาหลายหลายที่แล้วด้วย
แต่ว่าอาชีพเกษตรกรทำไร่ทำนาทำสวนทำอ้อย
เขาไม่ซื้อ ใช่ ใช่
เกษตรกรเขาไม่ให้ออกรถเก๋ง
อ้าวใช่
มันเกี่ยวกันด้วยเหรอครับ
นั่นแหละสิมันเกี่ยวไหมพี่
ไม่เกี่ยวครับนะ
ผมมีตังค์อ่ะ
ที่อื่นเขาไม่ให้ซื้อรถเก๋ง
ครับ
มาหาไอ้เสมครับรถเก๋งมีเป็นร้อย มีเป็นร้อย เออมีเป็นร้อยและผ่อนเริ่มต้น สามพัน ตลอดสัญญา
โคตรสุด
พิมพ์คำว่าโคตรสุดมาเกษตรกรก็ซื้อได้เดี๋ยวพาไปดูว่ามีคันไหนบ้าง
โคตรสุด
นะฝากไลค์ฝากแชร์ นะแชร์ด้วย นะดูดูหนึ่งคนแชร์หนึ่งแชร์ดูสองแชร์ดูสองคนแชร์สองแชร์ดูร้อยคนแชร์ร้อยแชร์ แชร์ให้คนเกษตรกรที่อยากได้รถเก๋งแล้วไปที่อื่นซื้อไม่ได้ นะมาหาไอ้เสมไอ้เสมรับจบให้ครับ นะโคตรสุดอ้าวนี่รถเก๋งผ่อนนะ อ่ามิลานมิลานมิลานตัวใหม่ปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะผ่อนเดือนละ ห้าพัน ตลอดสัญญานะมาเลยเกษตรกรนะแอดทาร์ผ่อน ห้าพัน ตลอดสัญญาเอ้ยมิลานหรือแอดทาร์เออคืนที่หมายเลย <laughs> แอดทาร์คันนี้ ห้าพัน ตลอดสัญญานะ อ่าสวิฟ สวิฟสองคันสวิฟสามคันนะผ่อน ห้าพัน ตลอดสัญญานะมาดูวีออส วีออสปีสิบสี่ สิบห้าผ่อน ห้าพัน ตลอดสัญญาวีออสปีสิบเจ็ดผ่อน หกพัน ตลอดสัญญายาริสผ่อน หกพัน ตลอดสัญญา นะมา อ่ามิตซูเลยนะ
Xpander
Xpander ผ่อนเดือนละ แปดพัน ตลอดสัญญา นะ มิลาน ผ่อน ห้าพัน ตลอดสัญญา นะยาริสสีชมพูเอาไปผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญานะมิลานเยอะจังเลยมิลานมิลานแอททาดผ่อน ห้าพัน มิลานแอททาดมีทุกสีเลย มีทุกสีเลยผ่อน ห้าพัน ผ่อน ห้าพัน วีออสผ่อน ห้าพัน นะประวัติดีเหลือผ่อน สี่พัน นะ ดอกเบี้ยพิเศษประวัติดีวีออสตัวใหม่วีออสตัวใหม่ผ่อน หกพัน กว่าฟรีดาวทุกอาชีพเกษตรกรซื้อไม่ได้หรือเปล่า
อืม
ไม่ขายให้เกษตรกรแล้วจะขายให้ใคร
ครับ
จะขายให้แต่พนักงานสลิปหรือไง
อืม
กูมีเงินซื้อกูจะซื้อ
อืม
ขัดเขาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เออนี่นะอันนี้ตัวนี้ด้วย
ซี เอช อาร์
ซี เอช อาร์ ตัวไฮบริด
ไฮบริดครับ
ผ่อน แปดเก้าพัน นะมิลานตัวใหม่ผ่อน ห้าพัน นะมาสด้าตัวไหนมาสด้า
มาด้าสาม
มาสด้าสามผ่อน หกเจ็ดพัน นะมาร์ท มาร์ทผ่อน สามสี่พัน
โอ้โห โคตรสุด
ผ่อนสามสี่พันมาสด้าสองผ่อน หกพัน นะมาร์ทผ่อน สามสี่พัน โอ้โห นะอาเมล่าตัวใหม่ผ่อน เจ็ดพัน อาเมล่าตัวเก่าผ่อน สี่พัน วีออสตัวปี สิบสี่ ผ่อนอยู่เดือนละ ห้าพัน ตลอดสัญญา นะอีกเพียบ นะอาเมลงอาเมล่า ผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญา เกษตรกรไม่ให้ซื้อใช่ไหม ไม่เป็นไร มาหาไอ้เสมครับเดี๋ยวไอ้เสมรับจบให้โอเคไหม
โอเค
เออก็กูก็จะซื้อเออคนมันชอบอ่ะมันจะมาคัดได้ไงใช่ไหม
อ่า
เออคนมันอยากเป็นหนี้อ่ะนะมาหาไอ้เสมร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้ววันนี้พาดูยามเย็นรถเก๋งคร่าวๆนะข้างหลังมีอีกเพียบครับอ้าวพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดใช้เสมรถซิ่งฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่น
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
จ๋า